สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับการแชร์เทคนิคและวิธีการ การใช้งานแอปพลิเคชันรวมถึงเรื่อง IT ใกล้ๆตัว ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างอัลบั้มไว้เก็บรูปใน LINE นะครับ แบบเลือกรูปจาก แกลเลอรี่หรือ photo กันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังแอปพลิเคชัน LINE กันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกเข้าไปยังในส่วนของเมนู แชทกันได้เลยครับ เมื่อเลือกเมนูแชทแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของแชทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกแชทที่เราจะต้องการสร้าง อัลบั้มไว้สำหรับเก็บรูปภาพนะครับ สำหรับผมจะเลือกเป็น แชทอันนี้นะครับ ตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้นะครับ เมื่อ เลือกได้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปที่แชทกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาที่แชทแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอน ถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังในส่วนของ เมนูกันนะครับ โดยเมนูครับจะอยู่ทางด้านบนขวามือนะครับ ที่จะเป็นขีด3ขีดนะครับ อยู่ในหน้าแชทกันนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ Create Album นะครับ ตามที่ลูกศรชี้ไว้นะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้เราทำการเลือกรูปที่เราจะต้องการ เอาไปเก็บไว้ในอัลบั้มกันได้เลยครับ เมื่อเลือกรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็น จุดสีเขียวๆตามรูปนะครับ แล้วหลังจากเลือกรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปในส่วนของ Next กันนะครับ ซึ่ง Next จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ซ้ายมือนะครับ ก็หลังจากนั้นเมื่อคลิก Next มาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ ตั้งชื่ออัลบั้ม กันได้เลยครับ เมื่อเราตั้งชื่อในส่วนของอัลบั้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิก ไปยังในส่วนของCreate กันได้เลยครับ โดย Create จะอยู่ทางด้านบนนะครับ ขวามือนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ การ Create อัลบั้ม ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีอัลบั้มแสดงตามรูปที่ได้เห็นกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตรวจสอบกันนะครับ โดยที่เรา เข้าไปยังแชท ที่เราได้ทำการได้สร้างอัลบั้มไว้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจะมีอัลบั้มที่เราได้ create อัลบั้มแสดงขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะพาไปดูนะครับว่าเป็นวิธีการ ดูอัลบั้มว่าที่เราสร้างเนี่ยเก็บไว้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้เข้าไปยังแชทนะครับ แล้วขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของเมนูนะครับ ซึ่งเมนูจะอยู่ทางด้านบน ทางด้านขวามือนะครับ ที่เป็นขีด3ขีดกันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราดูในส่วนของ ที่เป็น เมนูที่เป็นอัลบั้มนะครับ ก็จะมี ชื่อและรูปอัลบั้มที่เราได้ create ขึ้นมานะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปการสร้างอัลบั้มรูปนะครับ เก็บรูปไว้ในไลน์ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ